กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายนนท์channel นะครับผมวันนี้นะครับผมได้เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ของผมนะ ว่าผมจะเอามาลากตัวนี้นะเป็นรถยูของเราเองนะผมก็ไม่รู้กันว่า มันจะลากได้หรือเปล่าแต่ ผมเคยลากมาแล้วมันก็ลากได้อยู่นะแต่วันนี้จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ผมเอา ผมเอาจักรยานไฟฟ้าของผมเนี่ยมาลากเจ้าตัวนี้นะแต่ถามว่าเอาไปใช้งานจริงได้ไหมมันก็ใช้ได้ใน ในของที่เบาๆ ส่วนของที่หนักผมผมยังไม่เคยทำแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ทำด้วย เพราะว่ามันจะเป็นหนักของตัวรถเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพังเอานะทุกคน อ่านี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูผมเอาอ่าเจ้าหัวลากตรงนี้นะครับเอาหัวลากตัวนี้ไปประกอบกับรถกันเลยนะ เดี๋ยวไปรอผม เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูผมทำกันเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มเอารถยูไปอ่าไปประกอบกับอ่ารถไฟฟ้าของผมนะ โดยโดยยึดด้วยเชือกนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวไปดูผมทำกันเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าของผมไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าผมหรือเปล่านะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ นี่นะเราประกอบด้วยเชือกนะทุกคนนี่ เดี๋ยววิธีการประกอบเดี๋ยวผมจะมาให้ดูในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ผมเอามาลากให้ดูนะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่นะ นี่เป็นรถยนต์ของเรานะโอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขับกันเลย นะเดี๋ยวผมจะ ขับให้ดูนะครับ ทุกคน เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ นี่ไฟขึ้นเรียบร้อยนะเห็นไหมครับนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวเราบิดคันเร่งเลยนะครับ ก็ไปได้เลยนะ เอ้า ไปทุกคน let's go โอ้โห คือ แต่ว่ามันเป็นแบบหญ้าแบบนี้นะขอคือแบบว่าของมันก็จะขับยากนิดนึงนะทุกคน โอเคไป เดี๋ยวไปเริ่มขับกันเลยนะครับ ก็ช่วย นี่นะครับ ขับได้อยู่นะ นี่ แล้วก็เลี้ยวได้เหมือนกัน นี่เห็นไหม เดี๋ยวขับไปให้ดู เสียงอาจจะดังหน่อยนะทุกคน เพราะว่าของมันอยู่ในดงกล้วยนะคน หญ้ามันก็จะเยอะหน่อย นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม อ่ะนี่นะครับ นี่ก็คือรถเป็นรถดูด้านหลังนะครับ ผมก็จะเอา คือเชือกมันยาวเกินนะมันก็เลยแบบอยู่ตรงนี้นะคะเออมาไว้ นี่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้แล้วผมก็จะขับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม
อ่านี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปขับให้ดูนะ ผมได้ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วนะ ถ้าถ้าแต่งกายไม่สุภาพยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขับตรงถนนจริงกันเลยนะครับผมเพราะว่าขับบนหญ้าอย่างนี้มันขับยากนะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองแรงรถนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวไปขับบนถนนกันเลยนะครับผม let's go อ่าโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ผมเอากล้องมาตั้งไว้ตรงถนนเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะขับตรงเส้นนี้ให้ดูนะว่ามันลักษณะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวผมไปขับกันเลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ไปทดสอบให้ดูแล้วนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายนนท์channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ